ครับต่อมาเราจะดูโจทย์ PAT2 นะครับ part ที่เป็นวิชาเคมีนะฮะข้อที่47ครับหนูลองดูข้อที่47ในชีตตามพี่หมาสิฮะ นะข้อที่47นะโจทย์มันว่าไงไหนดูดิ47เขาบอกว่ากระบวนการสลายตัวของทอเรียมนะครับข้างบน232ข้างล่าง90นะครับจนได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายเป็น PB ข้างบน208ข้างล่าง82นะครับจะมีอนุภาคบีตาเกิดขึ้นกี่อนุภาค <laughs> ดูเหมือนจะยากเลยเนาะ นะข้อนี้พี่ว่าหลายคนทำไม่ได้นะเจอแล้วจอดนะจอดเพราะอะไรไหนลองมาดูกันนะครับทอเรียมข้างบน232ข้างล่าง90นะครับสลายตัวนะฮะแล้วกลายเป็นผลิตภัณฑ์สุดท้ายมันสลายตัวกี่ขั้นช่างหัวมันครับส่วนว่าผลิตภัณฑ์สุดท้ายคือ PB ข้างล่าง82ครับข้างบน208นะครับแล้วก็เขาบอกว่า หนูเชื่อไหมครับ การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีถ้าเกิดการสลายตัวเองตามธรรมชาตินะครับอนุภาคที่มันมีการปล่อยออกมา อนุภาคที่มันมีการปล่อยออกมาจะมีได้แค่3ชนิด นะครับเท่านั้นก็คืออัลฟาบีตาแล้วก็แกมมานะครับไม่มีนะครับพวกนิวตรอนโปรตอนโพซิตรอนพวกนั้นไม่มีครับ การสลายตัวตามธรรมชาติของธาตุกัมมันตรังสีก็จะมีแค่3ตัวนี้แหละครับอัลฟาบีตาแกมมาตัวอื่นไม่มี แล้วโพซิตรอนไม่มีเหรอพี่ไม่มีครับ พวกนั้นนิวตรอนล่ะพี่ก็ไม่มีครับพวกนั้นต้องเกิดจากเปียนิวเคลียร์ต้องเกิดจากการที่เราไปกระทำ ไปยิงตัวนู้นยิงอนุภาคยิงนิวเคลียสนู้นด้วยอนุภาคตัวนี้อะไรประมาณนี้ครับถึงจะเกิดได้ นะฮะ concept ตรงนี้ที่หนูจะต้องรับรู้ใหม่ก็คือถ้ายังไม่รู้นะครับ การสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีตามธรรมชาติมันจะมีอนุภาคแค่3ตัวนี้เท่านั้น นะฮะอัลฟามันคือตัวนี้ฮะ He ข้างบน4ข้างล่าง2บีตามันคือ E ข้างบน0ข้างล่าง-1ครับส่วนแกมมามันคือกลุ่มก้อนของพลังงาน ไม่มีมวลไม่มีประจุ โอเคนะครับคราวนี้ เพราะฉะนั้นถ้าพี่เขียนให้ครบเอาอัลฟาก็คือ He ข้างบน4ข้างล่าง2ก็ต้องมีอัลฟามีบีตาไหมมีไม่มีเดี๋ยวก็รู้กันนะฮะข้างบน0ข้างล่าง-1แกมมาไม่ต้องไปเขียนแล้วครับมันเป็นกลุ่มก้อนของพลังงานมันจะไม่กระเทือนเลขข้างล่างแล้วก็ไม่กระเทือนเลขข้างบน เก็ตไหมฮะ สรุปคร่าวๆครับเดี๋ยวเรามาหาจำนวนตรงนี้กันว่าต้องเป็นเลขอะไร กับจำนวนตรงนี้นึกภาพออกไหมฮะ หลายคนบอกโอ้โหมันมีต้อง2ตัวแปรไม่น่าจะรอดรอดสิครับ รอดสิครับมันมีความจริงว่านะฮะมันมีความจริงว่าในสมการนิวเคลียร์เนี่ยนะครับผลรวมของเลขข้างล่าง ทางซ้ายกับทางขวาต้องเท่านึกออกไหมฮะและผลรวมของเลขข้างบนซึ่งเรียกว่าเลขมวลฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาต้องเท่า โอเคนะฮะแล้วก็อย่านะฮะอย่าตาบอดใจบอดนะครับหาเลขข้างล่างก่อนมันจะมีตัวแปร2ตัวเห็นไหมฮะ นะถ้าหนูหาเลขข้างบนก่อนมันจะหมูทันทีหาเลขข้างบนก่อนวิธีการก็คือตัวนี้มันเป็น0นะข้างหน้า หน้าบีต้าจะเป็นอะไรก็ตามมันก็0สนิทสิทธิ์หามลงเข้าใจไหมฮะ เก็ตไหมนะเพราะฉะนั้นเราจะหา มองจากข้างบนเราจะหาจำนวนอัลฟาได้ก่อน ตามทันไหมครับมองจากข้างบนเราจะหาจำนวนอัลฟาได้ก่อนนะฮะถ้ามองจากข้างบนเลขทางขวาคือ232นะครับเลขทางซ้ายครับโทษส่วนทางขวาก็คือ208ครับแล้วบวกด้วยเทอมนี้ก็คือ อะไรไม่รู้อะฮะแล้วคูณกับ4นึกออกไหมฮะสมมุติเป็น x นะ x แล้วคูณกับ4นะฮะหนูจะได้จำนวนอัลฟาละครับ208ย้ายไปลบครับ ลบออกมาเหลือ24ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น x 16 4 x ก็4 5 14 6 24หนูย้ายข้างหา x ครับ เราจะได้แล้วครับหน้าฮีเลียมเป็นเลข6ครับ สรุปมีอัลฟานะครับมันจะปล่อยอัลฟาออกมา6อนุภาค เก็ตไหมฮะ พอหนูรู้ว่ามีอัลฟา6อนุภาคปั๊บถ้าหนูมองเลขข้างล่างครับเดี๋ยวเราจะได้บีตาแล้วครับเลขข้างล่างทางซ้ายเป็น90ครับขวาต้อง90ด้วยตัวนี้82แล้วตัวนี้6คูณ2 6 2เป็น12ครับแล้วบวกด้วยนะกี่ตัวไม่รู้แต่ตัวละลบ1นะฮะเลขข้างหน้าเนี่ยเท่าไหร่ไม่รู้ฮะแต่เป็นลบ1ฮะ ลองหาครับตรงนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ นี่90นี่82บวกกับอีก12เป็น94แล้วจะเท่ากับ90ปั๊บตรงนี้ต้อง4ตัวเก็ตไหมครับ เรียบร้อยแล้วฮะ จบครับ ตามพี่ทันนะฮะเพราะฉะนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นข้อที่47นะครับมันจะต้องปล่อยบีตาออกมาทั้งหมด4ตัวนะฮะปล่อยบีตาออกมาทั้งหมด4อนุภาคเขาถามว่ากระบวนการเนี่ยนะครับนะจะมีอนุภาคบีตาเกิดขึ้นเท่าไหร่นะฮะคำตอบคือ4ครับ นะ4อนุภาคนะฮะเลือกช้อยที่2เรียบร้อยแล้วครับ47พี่เคเฉลยแล้วนะฮะนะคำตอบคือข้อที่2ครับ ผ่านฮะ